การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ผ่านระบบ NT Access 2. การเพิ่มและลดสถานศึกษาเข้าศูนย์สอบ User ระดับศูนย์สอบเท่านั้นที่สามารถเพิ่มสถานศึกษาเข้าศูนย์สอบ และลดสถานศึกษาออกจากศูนย์สอบ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ในหน้าหลักของ User ศูนย์สอบ ให้ท่านคลิกที่ข้อมูลโรงเรียน จากนั้นคลิกที่ 1. ข้อมูลโรงเรียน บริหารการจัดสอบ ระบบจะแสดงหน้าข้อมูลสถานศึกษาขึ้นมา โดยท่านจะเห็นจำนวนและรายชื่อสถานศึกษาทั้งหมดที่อยู่ภายใต้ศูนย์สอบของท่าน ทั้งนี้หากยังไม่ได้เพิ่มสถานศึกษาเข้าศูนย์สอบ จะไม่ปรากฏจำนวนสถานศึกษา ขั้นตอนการเพิ่มสถานศึกษาเข้าศูนย์สอบ ในหน้าข้อมูลสถานศึกษา ให้ท่านคลิกที่ปุ่ม เพิ่มโรงเรียนเข้าศูนย์สอบ จากนั้นให้ระบุเงื่อนไขในการค้นหาสถานศึกษาที่ต้องการเพิ่มเข้าศูนย์สอบ สามารถเลือกสังกัด จังหวัดที่ตั้ง อำเภอ และสถานะการจัดสอบ เมื่อระบุเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่ม ค้นหาโรงเรียน ระบบจะแสดงรายชื่อสถานศึกษาตามเงื่อนไขที่ท่านระบุไว้ขึ้นมา ให้ท่านติ๊กเครื่องหมายถูก เพื่อเลือกสถานศึกษาที่ท่านต้องการเพิ่ม และตรวจสอบข้อมูลของสถานศึกษาที่ท่านเลือกให้ถูกต้อง แล้วคลิกที่ปุ่ม เพิ่มโรงเรียนเข้าศูนย์สอบ ระบบจะแสดงหน้าต่างยืนยันการบันทึกข้อมูล ให้ท่านคลิกตกลง จากนั้นระบบจะแสดงหน้าต่างแจ้งเตือนบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกตกลง ขั้นตอนการลดสถานศึกษาออกจากศูนย์สอบ ที่หน้าข้อมูลสถานศึกษา ให้ท่านติ๊กเครื่องหมายถูก เพื่อเลือกสถานศึกษาที่ท่านต้องการนำออก แล้วคลิกที่ปุ่ม ลดโรงเรียนออกจากศูนย์สอบ ระบบจะแสดงหน้าต่างยืนยันการลบข้อมูล ให้ท่านคลิกตกลง จากนั้นระบบจะแสดงหน้าต่างแจ้งเตือนบันทึกข้อมูลลดสถานศึกษาเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกตกลง